สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้
ก็
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เขาหลีกพร้อมไป
ครับ
แดดมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่แค่อยากรู้จริง
ครับ ไม่ เปล่าครับ
ยังไง
วันนี้
มันเป็นคืนเดือนเพ็ญ
โอ้ยไม่เลยหอน
วันนี้พระจันทร์มันเต็มดวงต้องเข้าใจ
ถูกมันแสบตา
นะครับใครมีไม้ให้เรา3 อันบ้างไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆแล้วเรามี
อ๋อ
ยังไง
กล่องมาให้ทุกคนนะครับ
กล่อง
เดี๋ยวเราร้องเพลงปุ๊บเนี่ยนะครับทุกคนก็เดินมาหยอดตังไว้คณะนะครับ
ป๊าบ จริงๆแล้วกล่องไม่ใช่แจกของกล่องไว้หยอดตัง
หรือว่า ใช่สมทบทุนนะครับ
แรงตรงนี้แหละ
เหมือนประกวดนางนพมาศอย่างนั้นใช่ไหมพี่
คนละวันกันหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ละ
เออนะ
วันสงกรานต์นะครับ
แต่ตอนนี้พี่ก็ไม่แสบตาแสบตาดิวเนี่ย
ครับ
โอ้โหแสงมากระแทกมากเลยอ่ะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกแหละจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าป้ายไฟมัน
คนไฟแรงคนไฟแรงเป็นคนไฟแรงไง
นะ
แสงมันเข้าตา
และคิดดูดิเขามากันสองคนเนี่ยฟลุ๊คไม่ได้พูดเลยอ่ะ ก็คิดดูรายการต้องคิดดูรายการพี่ว่าอยู่ฟลุ๊คทักทายแฟนคลับหน่อยครับ
ครับ
ครับก็เดี๋ยวรอถึงช่วงของฟลุ๊คก่อนแล้วกัน
เออ
ปล่อยเขาไปก่อน
ครับ
ให้หนุ่มๆแนะนำตัวเองนิดนึงเริ่มต้นจากหัวแถวก่อนมาเลยสูงสุด
ครับ
นู้นแหละนู้นแหละ
เริ่มจากอายุก่อนเลยพี่
เออนะ
อายุน้อยสุดอายุน้อยสุด
ตัวพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เดอะสตาร์พี่เป็นแค่แฟนคลับพี่เป็นแฟนคลับ
ครับผม ครับก็สวัสดีทุกคนนะสวัสดีแฟนๆชาวบิ๊กซีชาวสำโรงนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆของ P&G นะครับ Gillette แล้วก็ Head and Shoulder ด้วยนะครับผม่
นี นะคะทุกวันนี้ถ้าจะนอนละเมอเป็นยีเล็ตแล้วนะน้องรถเนี่ยนะฮะพูดกันตลอดเวลาน้องดิวครับเชิญครับ
ครับผม ก็
ลำบากตรงนี้ล่ะ
นะครับสวัสดีทุกคนครับดิวเดอะสตาร์5ครับผมเย้
มา หนุ่มหล่อท้ายบ้านของเราบ้างครับอะไร
เดี๋ยวนะ ผมมีคำถามนิดนึง
ยังไงยังไง
ครับ
ขอดูข้างหลังหน่อย
ฮะ
อันนี้เป็นทรงผมอะไรครับ
อะไรนะ
เห็นไหม
อะไรนะ
เห็นป่ะได้ยินป่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อคือดิวเนี่ยจะเตรียมไว้ยาวเพื่อจะถักเปียไง
เดี๋ยว คือข้างล่างตอบไม่แปลกใจข้างบนงงนี่แปลกใจกว่า
ใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
คือหน้าอย่างนี้มันจะดูเกาหลีไหมครับ
ไม่ที่ทำผมตรงนี้
อ่าฮะ
ทำไม
เพราะว่าไม่ได้สระผมมา
อ๋อ
อ๋อแล้วจะบอกทำไมครับ
แล้วก็กะจะมาเอาเอ๊ะเห็นโจเดอร์ไปสระไง
อ๋อ
กะจะมาเอาเอ๊ะเห็นโจเดอร์ไปสระ
เลยไหมล่ะห้องน้ำว่าง
แล้ว คุณได้เดี๋ยวก่อนดิวแล้วคุณได้แปรงฟันมาเปล่า
ไหนครับไหน ครับเมื่อคืนแปรงมา
หรือว่าจะพูดผิดอีก
เมื่อเช้า
แปรงมา
ไม่เอาเมื่อคืน
ครับผม
ปรึกษากันบ้างไหมเวลาก็จะคุยเรื่องมุกอะไรกันเนี่ยบางครั้งพี่ก็แปลกใจว่า
ผมว่าให้
มาน้องมุก
ดิวให้ฟลุ๊คดีกว่า
ครับสวัสดีครับฟลุ๊คครับ
ครับ
จบ แค่นี้
จบ
แค่เนี้ย
แค่นี้ แค่นี้พอ
แค่นี้เหรอเฮ้ยแฟนๆเขารอให้นายแบบว่า
เอ้า ไม่คือฟลุ๊คอยากให้มันเกิดความสมดุลไงไอคนหนึ่งก็พูดเยอะใช่ไหม
เออ
ไอคนหนึ่งก็พูดเร็วนะฟลุ๊คก็โอเคขอเป็นคนที่พูดน้อยแล้วกันครับผม
อยากเป็นคนตรงกลางว่างั้นนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะว่าแฟนคลับรอเราปัดขนตากันนานมาก
<laughs>
ครับ
นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเปิดคอนเสิร์ตกันด้วยหนุ่มคนแรกของเรากันก่อนเลยนะตอนนี้ปล่อยเวทีให้กับน้องดิวค่
ครับ ครับ
เย
ะ
้ แต่ก่อนร้อง